คันนี้ขี่ไปไหนก็ทักพี่หลิวพี่หลิวอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะแต่ขี่ไปคนมองแน่นอนเห็นล่าสุดไปเยาวราชคนขอถ่ายรูปด้วย
นี่คือภาพจำ ใช่
ตอนมาเนี่ยพี่มันเป็นยังไงสภาพอะ
มันถ้านึกไม่ออกเราจะนึกถึงกล่อง ก็คือเป็นกล่องจากญี่ปุ่นนึกออกใช่ไหมฮะ
กล่อง
มีการแพ็ค seal แบบญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็คือผมไม่เห็นรถอย่างนี้เลยไม่มี
อ่าฮะ
เฟรมอยู่แยก fairing อยู่แยกเครื่องก็อยู่แยก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนกับเรามาต่อจิ๊กซอว์ใหม่แค่นั้นเองเวลาเราเล่นพวกนี้เราต้องทำให้เขาเดิมที่สุด
อ๋อ
อย่างเช่นสมัยก่อนถ้ายกง่ายๆรถ
อ่า
90 JDM ก็น่าจะเป็น Supra ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้ Supra เขากลับเดิมนั้นเลยใช่ไหม ถ้ากลับ
ใช่เดี๋ยวนี้ restore กลับเดิมหมด
ยิ่งกลับเดิมยิ่งราคาขึ้น
อ่าถูก
อันนี้ก็เหมือนกันคนเขานึกว่ารถพังอ่ะ
<laughs> อ่า นี่ให้ฟังเสียง กว่าจะได้แบบเนี้ยงบประมาณในการทำเนี่ยมันเท่าไหร่พี่
ก่อนจะไปรับชมรีวิวแบบเจาะลึกนะครับขอขอบคุณนะฮะเจ้าของคลิปที่แท้จริงนะครับน้องซูมช่อง View Edit นะฮะบอกเลยว่าขอขอบคุณมากๆที่ให้ตัวกับผมเนี่ยยืม footage วิดีโอนะครับมาตัดต่อแก้ไขให้แบบว่าลงตัวมากขึ้นในสไตล์ 2T MotoBike นะครับซึ่งเป็นคลิปที่หลายๆคนขอกันมาเยอะนะครับว่าให้ผมเนี่ยแอดมินเนี่ยกรุณาหน่อยนะครับรีวิว NSR250 หน่อยซึ่งผมก็มองดูแล้วนะครับไม่มีอันไหนเหมาะกว่าคลิปนี้แล้วนะครับงั้นก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามหรือว่าไปรับชมคลิปต่างๆได้นะครับเป็นยูทูบเบอร์สายมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของกันสวัสดีครับพี่สวัสดีครับก็อาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้วพี่ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ประมาณไหนครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี หลักๆเลยคือรถเก่า
รถเก่าแบบอย่างนี้ป่ะ
พูด หลายแนวไม่ว่าจะยุค 80 90 อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือส่วนตัวชอบ
ครับ
ถ้ามันเริ่มจากความชอบนั่นแหละ
ครับ
เริ่มจากรถเล็กๆก่อนแล้วสุดท้ายก็มาจบที่นะ
จบที่คันนี้
ผมว่ามันก็เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของวงการ2จังหวะแล้วอะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วถ้ามุมบางคนบอกว่าจะหาไอ้นี่500ไม่ให้ดูหน่อยมันหาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบว่า
อ่ะฮะ อ๋อ
เขาเรียกรถแข่งถ้าใครเคยดูไอ้ World GP เมื่อก่อนก็ น่าจะเป็นมิกดูฮานนึกออกใช่ไหม
อ่าฮะ
จิงโจ้ไฟ
เอาตรงๆป่ะพี่คือผมไม่รู้เรื่องเลยกับรถ
อืม
ยุคนี้นะคือไม่ได้ศึกษาเลยแต่ผมอยากเห็นตัวจริงๆว่า
ครับ ครับ
คนที่ปั้นรถแบบเนี้ยเขาเล่นระดับไหนกันเขาปั้นแบบไหนกัน
อ่า หลักๆเลยผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขาอ่ะโดยเฉพาะ2จังหวะนะยุค 90 มันก็มีทั้ง4แล้วก็2จังหวะอย่าง4จังหวะยกตัวอย่างเช่นก็
อ่าฮะ
VFR 400 ใช่ไหมครับ
VMR 400ครับ
เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
เป็น NC 30
นั่นแหละ ได้แล้วก็มีโปรอาร์มเนาะใช่ไหมฮะ
มีโออาร์มใช่
ประมาณนั้นส่วนถ้าเป็นเขาเรียกว่าคู่แข่งที่แบบว่าขบเคี่ยวกันก็จะเป็นไอ้เจ้านี่แหละ ADR 250
อ่าฮะ อ่า
ซึ่งญี่ปุ่นเขาก็มีการเอามา drag กันขี่ด้วยกันหลายครั้งเพราะว่า มันเขาเรียกว่ามัน weight ใกล้ๆกันนะ
ครับ
แต่มันต่างกันที่แบบ2จังหวะแล้วก็4จังหวะอันนี้เป็น250อันนั้นมัน400
อ๋อคือพี่จะบอกว่าไอ้ NC 30 เนี่ยมันเป็นสี่
อื ม สี่จังหวะ
สี่จังหวะเป็นสี่สูบ
ใช่ ใช่ครับใช่
สี่สูบวีอ่ะฮะ
การทำงานก็เอาง่ายๆถ้าใครดูไม่ออกก็เสียงมันจะแหลมๆแล้วก็มีควันแค่นั้นเอง
อ่าอ่า
นี่คือ2จังหวะ
อ่าถามหน่อยพี่ใช้เวลาปั้นกี่เดือน
อืม
<laughs> กว่าจะได้แบบเนี้ยคือเรายังไม่ได้ลง
พูดถึง
detail ในรถนะว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ขอถามก่อนว่า
อืม
สภาพเนี้ยพี่กว่าจะได้แบบเนี้ยกี่เดือน
คันนี้เอาตรงๆตั้งแต่เริ่มที่ว่าเริ่มหาเริ่มอะไรให้เขาจัดการให้มีจะมีช่างจัดการให้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ราวๆ8 เดือนนะทั้งหมด
8 เดือนในการใช้ระยะเวลากว่าจะได้สภาพนี้แต่ก็ยังสมบูรณ์ยังพี่ตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่ ผมว่าเครื่องยนต์พอใจแล้วเหลือแค่ของแต่งเล็กๆน้อยๆความสมบูรณ์ของพวกเบรกพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพวกแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะฮะแต่แล้วถามนิดนึงว่าตอนมันมาเนี่ยพี่มันเป็นยังไงสภาพอะ
ใช่ครับ เรื่อง ครับผม มันถ้านึกไม่ออกเราจะนึกถึงกล่อง ก็คือเป็นกล่องจากญี่ปุ่นนึกออกใช่ไหมฮะ
กล่อง
มีการแพ็ค seal แบบญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็คือผมไม่เห็นรถอย่างนี้เลยไม่มี
อ่าฮะ
เฟรมอยู่แยก fairing อยู่แยกเครื่องก็อยู่แยก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนกับเรามาต่อจิ๊กซอว์ใหม่แค่นั้นเอง
อ๋อมาคือมาเริ่มแบบจากที่แม่งมาเป็นชิ้นกว่าจะหาแฟนแล้วไม่ใช่เหมือนกับว่าสั่งปุ๊บของแม่งมาต้องไปนั่งตามหาอีกถูกปะ
อืม ใช่ ใช่ อืม ไม่ไม่ ก็ใช่ครับอย่างเช่นคันแห้งเนี่ยผมทางช่างเนี่ยใช้เวลาตามหาที่3 เดือน
3 เดือน
ประมูลจากไอ้น่าจะ
Yahoo Japan
eBay
eBay อ๋อ
Yahoo นี่เล่นกันเดือดมากแพงมาก
อ๋อคือราคามันก็คือรถพวกเนี้ยผม
ใช่
คือผมไม่ได้ปั้นรถ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ที่เป็นบูรณะรถมอเตอร์ไซค์แต่ผมปั้นรถยนต์
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นรถเก่า
อืมครับ
ยุค80เหมือนกันผมก็ปั้น70ยุค 70ผมก็ปั้นเหมือนกันแล้วพอจะรู้
ครับ อื ม
detail ว่าแบบกว่ามันแบบ
ใช่
มันจะได้มาแต่ละชิ้นคือมันไม่ใช่แบบจะสั่งศูนย์แล้วแม่งมาได้อะ คือมันแบบว่ามันต้องมานั่งตามหา
อืม แต่ผมว่าถึงแม้จะใช้เวลานานแต่ว่ามันนั่นแหละความภาคภูมิใจมันต่างกัน
อ่าฮะใช่มันเหมือนกับว่าเรา
อย่างอ่าฮะ
ใช้ระยะเวลาเนี่ยมันก็พอมันเสร็จเรามามองมัน
ครับ ใช่
คุ้มค่ากับที่เรา
ใช่
ลงทุน
ใช่
อ่าฮะโอเคพี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่าประวัติ
ครับผม
NSR 250คันนี้มันยังไงบ้างแบบว่าในมีในหนังด้วยป่ะ รถคันเนี้ย
มี มีหนังก็จะเป็น Full Throttle นะปี 1995 ที่หลิวเตอร์หัวแสดงนะอันนั้นก็ยึดถนนเก็บไว้เก็บใจไว้ให้เธออะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ อ่า
แต่ถ้า
ลองย้อนไปดูกันได้
แต่ถ้าอีก feel หนึ่งก็ผู้หญิงฆ่าใครจะแตะแต่เขาไม่ได้ขี่รุ่นนี้ซึ่งพี่หลิวเตอร์หัวเนี่ยเขาขี่
อ๋อ
RG 500ก็เป็น2จังหวะเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่หมายถึงว่าในสมัยนั้นยุค 90 ส่วนใหญ่เขาก็ใช้2จังหวะประกอบหนังกันทั้งนั้นนะจะเยอะนิดนึง
อื มอืม อ่าฮะ
ก็เลยเป็นภาพจำ อย่างคันนี้ขี่ไปไหนก็ทักพี่หลิวพี่หลิวอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะแต่ขี่ไปคนมองแน่นอนเห็นล่าสุดไปเยาวราชคนขอถ่ายรูปด้วย
นี่คือภาพจำ ใช่
อ่าฮะก็คือมันจะแบบคนละ feel กับบิ๊กไบค์อ่ะผมมองนะ
อืม
อ่าฮะคนละ feel กันโอเคพี่เดี๋ยวมาลงหน่อยว่า
ครับ
พี่ทำอะไรไปบ้างคันนี้เริ่มจากยังไงแบบว่าชุดสีนี่มันมาแบบนี้ไหมลายเลยอะไรเงี้ย
อืม ลายจริงๆมันไม่ใช่ลายนี้ครับแต่ว่า
มันเป็นลายยังไงพี่
เขาเรียกว่ามันเป็น fairing แบบว่าเก่าๆมาเลยครับมันไม่สวยเลยอะแต่ข้อดีคือเขาไม่ได้ผ่านการทำสีมาสักชั้นหนึ่ง
อ๋อเหรอ
สีก็จะแน่นๆเวลาเคาะก็จะแบบเสียงบางๆหน่อย
อ๋อ ไม่ใช่สติกเกอร์เว้ยมันคือการทำสี
ใช่ตัดลายเขาเรียกตัดลาย
ตัดลายทำสี
ใช่ครับ
อ่าฮะแต่อันนี้สติกเกอร์ป่ะ
อันนี้ตัดอันนี้ติ๊กเกอร์ทับแล้วก็ตัดลาย
อันนี้สติกเกอร์เคลือบแลกเกอร์
ใช่ครับอันนี้ก็ลอตแมนนี่ก็จะเป็นบุหรี่สมัยนั้น
อ๋ออันนี้คือลายแข่งถูกป่ะพี่
ทีมลอตแมน ใช่ครับเป็นทีมแข่งก็จะมีทีมมาโบโลนึกออกใช่ไหมมาโบโลลอตแมนอะไรเงี้ย
อ่าโอเคเข้าใจ ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืมแล้วนี่ก็เป็นHonda Racing
ครับ ใช่ครับนี่ SRC ครับ
ใช่ไหมพี่ อ่าฮะโอเคพี่เดี๋ยวคือรถอาจจะไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นรถที่แต่งแบบว่าเขาเรียกว่าทำกลับเดิมดีกว่าประมาณนั้นได้ไหมเหมือนแบบ
อืม ครับ อ่า อืม
ไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรไม่เหมือนรถสมัยใหม่ที่เหมือนกับอารมณ์แบบว่า
ใช่
มึงซื้อจากศูนย์มาแล้วมึงเอาปั๊มเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็คือจะเป็นเหมือนแนวบูรณะบวกกับว่า
ใช่ อ๋อ
หาของที่มันเหมือนแบบว่าใส่ในยุคนั้นอะใช่ไหมพี่
คือเอาง่ายๆคือเวลาเราเล่นพวกเนี้ยเราต้องทำให้เขาเดิมที่สุดอย่างเช่นสมัยก่อนถ้ายกง่ายๆรถ
อ่า
90 JDM ก็น่าจะเป็นซูเปอร์ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้ซูเปอร์เขากลับเดิมนั้นเลยใช่ไหม ถ้ากลับ
ใช่เดี๋ยวนี้ restore กลับเดิมหมด
ยิ่งกลับเดิมยิ่งราคาขึ้น
อ่าถูก
อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่ในยุคก่อนที่จะมายุค restore เนี่ย
ครับ
เขาก็เน้นแต่งกันแบบอย่างยุคตอนที่หนัง
ใช่
The Fast ภาคแรก
ครับใช่ครับ
ก็จะเอา Supra ไปทำแบบนั้นกันตามหนังอะไรอย่างนี้ก็คือจะแต่งแนวนั้นคือ
ครับ ใช่ฮะ
มันเปลี่ยนตามยุคสมัยในการแต่งรถด้วยนะผมว่า
เหมือนเป็นค่านิยมด้วยแหละต้องขี่ต้องเดิมไว้ก่อนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยผมจะเน้นแบบว่าเดิมไว้
อืม ต้องเดิม อันไหนเดิมบ้างพี่ที่แบบว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะเอาตรงๆคืออันคือทุกอย่าง
เออ อืม
คือเดิมหมดเลยเหรอตอนเนี้ย
เดิม
เดิมหมดไหม
เดิม
อะไรที่ไม่เดิมดีกว่า
อะไรที่ไม่เดิมก็คือมีท่อครับท่อสูตร
ท่อสูตรอ๋อเห็นไปยัดยายแก้วมา
จาฮาท่อ ใช่อันนี้ท่ออันนี้เป็นท่อแต่งของญี่ปุ่นอยู่แล้วซึ่งท่อเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้
อ่า อ๋อท่อเดิมไม่ใช่แบบนี้
ใช่ อันนี้ผมเอาท่อของรหัส MC 28มาใส่ ซึ่ง MC 28หลายๆคนน่าจะแยกกันง่ายๆก็คือเป็นโปรอาร์ม
อ๋อ โปรอาร์ม
แล้วก็กุญแจคีย์การ์ด
แต่อันนี้กุญแจคีย์การ์ดคืออะไรพี่
ใช้คีย์การ์ดเสียบปุ๊บ
อ๋อเหรอ
ใช่ลอง
ในยุคนั้นมันมีคีย์การ์ดเสียบด้วยเหรอพี่
โอ้โห ปี94ครับผมบอกเลยว่าเทพมากแต่นี่คือเป็นกุญแจธรรมดา
อ๋อเป็นกุญแจนี่กุญแจตรงรุ่นด้วย
แต่โปรแต่ ใช่แต่ Pro Arm นี่เราจะเสียบคีย์การ์ดเข้าไปปุ๊บใช้แทนกุญแจ
จริงป่ะ
เหนือกว่ารถสมัยนี้เยอะ
แล้วมันหาได้ไหมตอนเนี้ย
แพงมาก
แพงมากอ๋อคือเหมือนแบบ
แพงมาก แพงมาก
เสียบตรงไม้ใช่ป่ะเหมือนบัตรเครดิตอ่ะ
ใช่ ใช่เราเสียบปุ๊บ
เฮ้ยอยากได้อย่างนั้นอ่ะ
เทพอันนั้นผมยอมรับว่าเป็น
แต่หา
เรียกว่านวัตกรรมได้ไหมสมัยนั้นอ่ะคือเขา
เออมันคือในยุคปี90มันคือมัน
ใช่
ทำแบบนั้นได้ถือว่าเทพนะพี่มันเหมือน keyless แหละ
บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ยังไม่ทำอย่างนี้
ใช่บิ๊กไบค์ยังไม่มีเลยนะอ่ะฮะก็คือ
<laughs> ไม่มีเลย ข้อแตกต่างก็นั่นแหละฮะมีท่อแล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็นใส่กล่อง
ท่อ สวิตช์มีด้วยป่ะพี่สวิตช์มีด้วยป่ะ
อะไรครับ
สวิตช์ off run
อ๋อมีครับมีปกติครับ
อ๋ออ่ะฮะ
แล้วก็ใส่กล่อง HRC ประมาณนี้
กล่อง HRC อ๋อเห็นล่าสุดไปอัพกล่องมา
อ่ะ เดี๋ยวผมส่งรูปให้แล้วก็ขึ้นให้ผมแล้วกันกล่องประมาณไหนนะครับใส่ไปทางท้าย
ได้ อ่ะฮะครับพี่ นี่ดูตูดก่อน ตูดเดิมเป็นแบบนี้ไหม
เดิมๆครับเดิม
อันนี้เดิมๆหมดเลย
ใช่ครับทุก
ชุดสีเนี่ยก็คือเป็นชุดสีแท้
ใช่ครับทุกสีแท้อยู่แล้ว
ไอ้ยะชุดสีแท้ก็หายากใช่ไหมพี่ ที่แบบว่า
ประมูล
คืออันนี้มันไม่ได้ทำสีไม่ได้ถูกทำสีขึ้นมา
ประมูล ไม่ใช่อะอันนี้คือเราจะไปหาแท้ๆอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือราคาสูงมาก
สูงมาก
ประมูลก็ที่แบบผมบอกเลยว่าเกินแสนแน่นอน
คือชุดสีทั้งชุดอะนะเกินแสน
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้ยะ
แต่ว่าอันนี้คือเราทำสีมาใหม่มันก็เลยแบบว่าแต่มันก็ผมก็รู้สึกว่าพอใจนะเพราะว่าช่างคนนี้เขาก็แบบถือว่าตัดลายโอเค
อืมอืมอืม โอเคงานดีนี่ให้ดูถัง
ใช่
ถังสวยมากทุกคนอ่ะฮะ
อันนี้
แล้วถามนิดนึงพี่
ครับผม
พี่ก็มี Gixxer เหมือนกัน
ใช่ใช่
เป็น L8 ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
ครับ
ถามหน่อยความแตกต่างระหว่างที่ขับ Big Bike L8 Gixxer เนี่ยกับ ตัว MC21 เนี่ย
ครับ
มันแตกต่างกันไหม จะ
อืม
สำหรับเจ้าของที่มีสองคนสองแนว
หนึ่งเลยคือเราแตกต่างในเรื่องของ ใช้คำว่าลักษณะเครื่องยนต์แล้วกันอันนั้นคือบิ๊กไบค์4จังหวะใช่ไหมสี่สูบซึ่งบอกเลยว่าแรงมากอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับ
ตัวพัน แต่อันนี้ถามว่าแรงไหมผมว่ามันถ้าไปเทียบในเรื่องของความแรงเนี่ยผมว่าสู้ไม่ได้100%
ครับ
แต่ว่าความสนุกผมว่าผมให้คันนี้
คันนี้ใช่ไหมพี่
ความสนุกในเรื่องของซุ้มเสียงและ
เสียงมันแบบแวนใช่ไหม
ใช่ แล้วรถและหนึ่งเลยคือรถมันเบา
อ่า
เบามาก
อ่าฮะ
แล้วก็เวลาขี่ไปไหนเนี่ยมันสนุกตรงที่แบบว่าคนเขาเข้ามาคุยมาทัก
อ๋อก็คือ
ซึ่งไม่ค่อยได้เจอขับบิ๊กไบค์ไม่ค่อยเจอ feel นี้
อ่าใช่แต่ถ้าบิ๊กไบค์ในยุคปีประมาณปี13 14ก็จะเจอแบบนี้
ผม รู้สึกแบบ ใช่ เพราะว่าอันนั้นฮอตมาก
ช่วงนั้นฮอตนะบิ๊กไบค์อ่ะแต่ช่วงนี้ไม่มีละ
ใช่ใช่ ใช่
น้อย แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบแนว แบบณปัจจุบันที่แบบทุกคนเขาแบบว่าเน้น
ครับ
restore กันนะครับทุกคน
ครับใช่ครับ
อ่าฮะโอเคพี่เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยว่า
อ่า
เสียงคลัตช์แห้งมันเป็นยังไง
ได้ <laughs> ได้ครับได้ได้
เผื่อแบบว่าทุกคนแบบ อยากรู้ว่าแบบบูรณะมาเสียงท่อนี้คลัตช์แห้งคือมันเป็นคลัตช์แห้งด้วยนะทุกคนคือผมชอบอันเนี้ย
อืม
ชอบชิ้นเนี้ย
อะไรครับ
ชิ้นเนี้ยคืออะไรเนี่ย ที่พี่เคยถ่ายให้ดูมันเป็นเหมือนกับว่าที่พักเท้าป่ะ
นี่ ถูกต้องครับเก็บได้
เออเนี่ยที่มันแบบ
อารมณ์แบบจะมีสาวซ้อนก็เอาลงมานะประมาณนี้
อ๋อสาวซ้อนเอาลงมาแล้วถ้าเก็บอะพี่
เก็บก็เฟี้ยวๆหน่อยครับคนก็จะไม่รู้อะครับ
เนี่ยคือชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นของตรงรุ่น
ตรงรุ่นครับ
อ่ะฮะหายากไหม
ก็ยากอยู่แต่ว่ามันผมชอบดีไซน์เขาไงคือมันเท่อะก็คือแบบสปอร์ตได้เลยอะ
อ๋อ อ่าฮะใช่ ใช่ก็คือมันไม่ใช่ของแปลงอะนะของเดิมมันก็เท่ดีกว่า
ใช่ครับของเดิมใช่ใช่ครับ
อินเลยผมโคตรอินเลยเนี่ยโอเคพี่ขอฟังเสียงหน่อย
อันนี้ก็ยังไม่ทันได้สตาร์ทก็จะดังหน่อย
อันนี้คือเสียงคลัตช์
มันจะแก้งแก้งแก้ง
อ่า ใส่ยาง slick ด้วยว่ะทุกคน
บางคนเขานึกว่ารถพังอ่ะ
<laughs> อ่า นี่ให้ฟังเสียง
นี่เป็นเสียงคลัตช์แต่งแบบว่ามันเป็นแผ่นคลัตช์แต่งอะครับก็เลยดังนิดนึงก็เลยจะดังเหมือนคนเหมือนรถพังตลอดเวลา
อ่า แล้วระยะ service เหมือนกับพวกบิ๊กไบค์ไหมพี่
ไม่ครับมันไม่ต้อง service อย่างเช่น2จังหวะเนี่ยการถ่ายน้ำมันเครื่องผมถ่าย6 เดือนครั้งหนึ่ง
อ่า
เพราะว่ามันแค่เลี้ยงห้องเกียร์
อ๋อ
6 เดือนเปลี่ยนครั้งแต่หลักๆเลยคือ auto lube เราต้องถึงต้องใช้ของดีประมาณนี้
อ่าฮะ โอเค
เหมือนพวกดูคาติอะครับคล้ายๆ
อ่าฮะ เดี๋ยวกดปิดใช่ไหมพี่ ถามนิดนึงพี่อีกคำถามหนึ่งคือเล่นรถพวกเนี้ยการดูแลมันยากกว่า
ประมาณนี้
รถแบบสมัยใหม่ไหม
ถ้าไม่เข้าใจจริงๆผมว่าคนสมัยนี้ยังไงก็มองว่ายากหนึ่งเลยคือ อย่าง ทางเจ้าของช่องเนี่ยเคยใช้พวกบิ๊กไบค์มาเยอะเนาะ
ครับไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
ก็ เอาไม่เยอะเหรอ ผมนึกว่าเยอะอ่ะแต่ถ้าจากประสบการณ์คนรอบข้างถ้ามุติว่าการ
<laughs> ไม่
service รถสักคันหนึ่งก็แค่เข้าอู่เข้าศูนย์ใช่ไหม
อ่าครับพี่
แล้วก็เสียบกล่องก็รู้โค้ดรู้อะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่รถรุ่นนี้มันไม่ใช่มันไม่มีแบบว่ารู้โค้ดรู้อะไรเราต้องจับอาการมาให้ได้ครับ
ครับ
อย่างเช่นน้ำมันก๊อกน้ำมันมันตันอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าหมั่นเช็คหมั่นอะไร
อ๋อก็คือความเอาใจใส่มันต้องเยอะกว่าปกติใช่ไหมพี่
มัน เยอะกว่าแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ณปัจจุบันยังหาได้ไหมรถแบบเนี้ย
โอ้
ฮะ ถามดูจากที่แบบว่าเล่นใช้ระยะเวลาการปั้นมา8 เดือน
อันนี้
มันเริ่มหายากแล้วใช่ไหม
หนึ่งเลยคือมันถ้าเป็นหลักการตลาดก็ demand กับ supply เนาะก็คือแบบว่าความต้องการสูงแต่ของมันหายาก
supply ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีผลิต
ซึ่งมันแบบมันแล้วก็เลยทำให้ราคามันชูดมากมันสูงมากเล่นกัน
อ่าหลักการ demand supply ปกติ
ใช่
อ่าฮะก็ถามนิดนึงพี่คำถามสุดท้ายประมาณงบประมาณในการทำกว่าจะได้แบบเนี้ยงบประมาณของพี่อ่ะนอกจาก8
ยาก
เดือนแล้วงบประมาณในการทำเนี่ยมันเท่าไหร่พี่
อันนี้ก็ผม
ประมาณเอานะ
เป็น กลางๆแล้วกันนะฮะอันนี้คือราคาเมื่อ8 เดือนที่แล้วนะประมาณตีไปจบเกือบเกือบ300,000
เค300,000
แต่ แต่เดี๋ยวก่อนก็คือตอนนี้รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดไปประมาณ 400,000 กว่า
เพราะว่าตามระยะเวลาเนอะยิ่งเวลานานขึ้นยิ่งแพง
สำหรับ สำหรับราคา 3-4 แสนที่ผมพูดไปนะครับไม่ใช่ราคาปั่นแต่อย่างใดนะครับแต่มันคือราคาที่เขาซื้อขายกันจริงๆนะครับสำหรับ NSR 250 นะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องของสวิงอาร์มคู่แบบรถผมนะครับแล้วก็เป็น Pro Arm สวิงอาร์มเดี่ยวอันนั้นก็ราคาหนักแล้วนะครับ 600,000 up 700,000 อย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะของแบบนี้นะครับมันไม่มีราคาตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจล้วนๆซึ่งถ้ามองว่าเป็นรถสะสมนะครับอนาคตยังไงก็ราคาไม่มีวันลงอย่างแน่นอนนะฮะใครชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานดีๆหรือว่าคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ